อยู่มีโรงงานหล่อพระ เขาก็หล่อไปให้หลวงพ่อเดิม ไปให้วัดอินทราม นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วัดอินทรามจำหน่ายไม่หมดหรืออย่างไงผมก็ไม่รู้ เขาก็เอามากลับไว้ที่โรงหล่อ นะ กี่องค์ผมก็ไม่รู้ หลังจากสามีเขาตายโรงหล่อเขาก็เลิก ยายพวงเขาก็ติดเหล้า นะ เช้าขึ้นมาเขาก็เอาพระรุ่นเนี้ย สี่ห้าองค์มั่งหกเจ็ดองค์มั่งเอามาแลกเหล้ามั่งเอามาแลกผักมั่งอะไรบ้างองค์หนึ่งก็บาทไอ้สิบบาทบ้างห้าบาทบ้างก็แล้วอะไรเอามาเยอะเลย พวกที่มาจากวัดอินทรามเขาก็มีเขาไม่เรียกรุ่นรุ่นอินทรามเขาเลยเรียกรุ่นยายพวง ฮะยายพวงเอามาแลกเหล้า ถ้าถามคนสมัยเก่าๆ คนที่ยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากว่าเก้าสามก็ยังไม่เท่าไหร่แค่หกสิบกว่าปีถ้าไปถามคนที่อายุสักเจ็ดแปดแปดสิบแล้วเขาจะรู้ นี่คนเก่าคนแก่เล่าให้ผมฟังยายพวงเนี่ย เขาก็จะเช้าขึ้นมาเขาก็จะเอาพระพวกนี้เดิน อ้าวแลกกันแลกเหล้าบ้างขายบ้างองค์ละห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยเขาเรียกรุ่นยายพวงนะ เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เขามีปลอมกันแล้วนะ แล้วมีประจัดประกวด คราวนี้รุ่นยายพวงเนี่ยผมก็ยังก้ำกึ่งอยู่ว่าผมพูดจนเป็นความสัตย์จริงเลยว่าที่ยายพวงเอามาแจกเนี่ยมันเหลือไว้ลงหล่อหรือเปล่า หลวงพ่อเดิมปลุกเสกหรือเปล่า ผมก็เลยเราก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลยเพราะว่าอย่างไงเราก็ไม่รู้ นะแต่เขาก็เล่นกันเขาก็เล่นกันหลายตังค์เหมือนกัน ก็หลักพันนะนะ เอาละรุ่นยายพวง เขามีจัดประกวดด้วยนะ ผมก็จะมาพูดรุ่นนี้ก่อน รุ่นบ้านกล้วยนี่รุ่นบ้านกล้วย ซึ่งไม่เหมือนกับคนอื่นเขา นี่นี่ รุ่นบ้านกล้วย อ่า เขาเขา เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นมันกล้วยนี่จะจะเห็นไหมว่ามันเขาผิดกับเขาเมื่อก่อนนี้เขาไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่เหมือนกัน นี่รุ่นมันกล้วยนี่ นี่รุ่นมันกล้วย แต่ผมเล่น ผมจะพูดได้เลยว่า ในตะคีเนี่ยผมเล่นก่อนเขา เพราะผมไปสืบประวัติมา วัดบ้านกล้วยก็คืออยู่บ้านมี เลี้ยวไปทางโคกสำโรงหน่อยเดียว เขาเรียกวัดบ้านกล้วยแต่ชื่อจริงเขาอะไรเขาเขียนว่าวัดบ้านกล้วย ประวัติมันอย่างนี้จริงๆฮะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยไปบ้านหมี่ตอนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านไปหล่อเจไอ้ท่านไปหล่อระฆัง ให้วัดบ้านกล้วยเป็นหล่อระฆังใหญ่เลย ในขณะที่หล่อระฆังแล้วเนี่ยนะ มันก็เหลือ เหลือเขาก็เท เทรูปหล่อเล็ก รูปหล่อเล็กเนี่ย ปั้นมาตามสภาพหลวงพ่อก็คือหลวงพ่ออายุเก้าสิบแล้ว มันก็จะนั่งหลังโกงๆหน่อยๆ เพราะว่าคนอายุเก้าสิบเนี่ยผมว่าคงจะไม่นั่งอกไว้ไปอะไรพึงแล้วนะก็จะโค้งๆหน่อยๆช่างปั้นก็ปั้นตามสภาพเลยแล้วก็เขียนตรงนี้ฮะ เป็นแผ่นเลยแปะเขียนมาว่าปั๊มเสร็จแล้วสมัยโบราณที่เขาทำกันก็คงไม่ชำนาญเท่าไหร่ เขาก็เอาแกะคำว่าหลวงพ่อเดิมแล้วก็กดไปที่แบบพิมพ์เนี่ยคำนี้ตรงนี้เขียนคำว่าหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมแล้วเป็นคล้ายๆกับแผ่นแปะเอาไว้แต่ไม่ใช่อ่ะมันหล่อในตัวเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมเนี่ยแปะกับ คล้ายๆกับแปะแต่มันหล่อในตัวเลยแล้วก็ขัดจาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เนื้อมันเก่ามาก แล้วก็มีเซียนอยู่ที่บ้านหมี่อยู่คนหนึ่ง เซียนเก่าเลยตอนนี้เสียแล้วตอนนั้นก็อายุเกือบ เจ็ดสิบกว่าแปดสิบที่ผมคุยกันเมื่อสักยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย แกบอกว่าก็แกเป็นคนไปรับมือแกก็มาช่วยเขาหล่ออ่ะนะ ตอนนั้นอายุแกยี่สิบกว่า นะ เสร็จแล้ว เอามาเนี่ยสมัยก่อนเขาก็เล่นกันแต่เขาไม่เคยเล่นคือคนไม่รู้จัก นะ แต่ใครเล่นรู้ไหม เล็กทับคอครับอยู่ที่ทับคอจังหวัดพิจิตรเนี่ย เพราะหลวงพ่อเดิมเนี่ยใส่ย่ามไปแจก เซียนใหญ่ทับคอเนี่ยก็คือเล็กทับคอถ้าถ้าพวกเซียนพระก็จะรู้จัก แล้วเขาก็รู้จักผมด้วยแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าเขาแต่ผมก็รู้จักชื่อเขาเขาก็รู้จักชื่อผม เพราะว่าแย่งกันซื้ออยู่ ถ้านครสวรรค์เขาจะซื้อส่วนนู้นไปทางนี้ผมก็ซื้อส่วนผมซื้อทั้งหมด ตกประมาณยี่สิบหรือสามสิบองค์ ผมซื้อแล้วผมก็บอกก็เพื่อนเพื่อนที่ที่เขาเล่นกันนะนะตอนนั้นผมบอกตรงๆว่าซื้อแค่สองพันกว่าบาท พันกว่าบาทสองพันกว่าบาทสามพันซื้อแล้วผมก็ใครเพื่อนเพื่อนกันผมก็บอกเฮ้ยมึงไม่ต้องไปใช้หรอกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นแสนแสนเนี่ยนะแล้วก็เก๊หรือเปล่ามึงก็ไม่รู้มึงใช้ถ้าอยากจะใช้คุณภาพใช้เนี่ยหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนนะ เนี่ยมึงเอาไปเถอะองค์สามพันกว่าบาทเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งเป็นหมื่นนะครับปัจจุบันเนี้ย นะ ผมก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์เพราะว่าใครมาผมก็แจกบ้างเพื่อเพื่อนกันสนิทผมก็แจกเขาบ้างให้เขาใช้บ้างอะไรบ้าง พร้อมกับหล่ออะไรรู้ไหมหล่อรุ่นนี้ครับ นี่รุ่นนี้ นี่นี่นี่ จะจะพิมพ์คล้ายๆกันโค้งๆคล้ายๆกันสี่นิ้ว เขาหล่อมานี่ องค์เนี้ย เมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมเช่าเขามาหกพัน องค์เนี้ย เช่ามาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนบ้านหมี่เนี่ย เขามาที่หนองพิกุล ปีหนึ่งเขาจะมาปลูกข้าวโพดเขามีเขามีไร่อยู่ที่นี่ปีหนึ่งเขาจะมาครั้งหนึ่ง เวลาเขามาเขาก็มากับสามีนะ พอมากับสามี เขาก็จะใส่กระบุงมา แล้วก็มาไว้บนหิ้งบูชาเป็นเป็นแบบเพิงอ่ะนะ เอามากราบไหว้แล้วเวลาเขามาตลาดเนี่ย เขาก็จะเอาพระองค์นี้มาด้วย เขาจะมาฝากผมไว้แล้วเขาก็ไปซื้อกับข้าวในตลาดซื้ออะไรเสร็จกลับมาเขาก็เอาของเขาเนี่ยกลับไปผมถามว่าทำไมจะต้องเอามาเขาบอกเขากลัวหาย เพราะว่าพ่อเขาให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน พ่อเขาเนี่ยเอามาจากหลวงพ่อเดิมแล้วก็ให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน เขาเรียกหนังสือจม เป็นรุ่นรุ่นรุ่นหนังสือจมเพราะรุ่นหล่อที่วัด ตอนนั้นเทระฆังเขาก็เลยหล่อเลย เทระฆังแล้วก็หล่อพร้อมกับระฆังแล้วพวกนี้หล่อพร้อมกับระฆังหนังสือจมเห็นไหมหนังสือจมแล้วเนื้อออกจะแดงๆหน่อยๆนะผมจะเล่าเล่าประวัติอันนี้ให้ฟังอีกทีต่อไปเลยว่า พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามปีท่านก็มาฝากผมอย่างเงี้ย พอปีที่สี่ ผมก็อยากได้มากๆผมก็บอกผมขอเช่าเถอะ นะ ผมให้หกพัน หกพันตอนนั้นแพงมากๆผมบอกตรงๆว่าแพงมากๆด้วยความอยากได้ นะ อยู่ๆท่านก็เอากระบุงมาปั๊บ มาบอกเสี่ยจะเอาจริงหรือเปล่าถามทำไม บอกว่าหนูจะไม่ทำละ นายเลยจะขายหมดละ ถามว่าอ้าว แล้วทำไมล่ะ สามีหนูไปมีเมียน้อยหนีไปละ
ปากน้ำโพเคเบิลทีวี ช่วงโฟกัสตาคลี ภูมิใจเสนอรายการ ตามรอยหลวงพ่อเดิม โดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
อยู่ๆท่านก็เอากระบุงมาปั๊บ มาบอกเสี่ยจะเอาจริงหรือเปล่าถามทำไม บอกว่าหนูจะไม่ทำละ นายเลยจะขายหมดละ ถามว่าอ้าว แล้วทำไมล่ะ สามีหนูไปมีเมียน้อยหนีไปละ ก็เลยผมก็เลยซื้อมาแล้วตั้งแต่นั้นผมก็ไม่เคยเจอกันอีกนะ ผมก็ได้องค์นี้มาละ ผมรู้ประวัติแน่นอนแล้วนะจะบอกให้ พอผมรู้ประวัติแน่นอนมาผมก็บูชามาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ๆผมก็ไปบ้านกล้วยบ้างมีเด็กบ้านกล้วยมา เอาเอารุ่นนี้มาขายให้ผม มีเยอะ มีประมาณเก้าสิบกว่าองค์ นะ เก้าสิบกว่าองค์ ทำไมรู้ไหม เพราะว่ามันอย่างนี้ หลังจากหล่อระฆังแล้ว หล่อไม่สำเร็จระฆังไม่กังวาน เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ คนโบราณเนี่ยเขาไม่เป็น ระฆังนี่เขาเอาทองใส่มากไม่ได้ สอได้แต่เป็นแค่สำริด เอาเงินใส่มากไม่ได้ นี่เอาทองใส่กันอย่างขนาดหนักเลยเนี่ย ที่ว่าขนาดหนักรู้ไหม เพราะว่าเป็นทองคำเนี่ยตามซอกเนี่ยคุณจับดูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยทองคำนะเนี่ย ทองคำติดกันเป็นแถวหมด นะที่ผมรู้ทองคำเพราะว่าผมไปให้ร้านช่างทองอายับเนี่ย มันขูดดู นะ แล้วก็ไปเทสมีทองคำแล้วผมก็เอาไปกรุงเทพไปให้เขาจี้ดู เนี่ยทองคำนะเนี่ยถ้าจะ เนี่ยเนี่ยตามซอกเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 ทองคำ ทองคำติดทั่วหมดเนี่ยเห็นไหมกระแสทองเนี่ย ข้างหลังถ้าดูดีๆเนี่ยบางทีทองคำเป็นก้อนเลย บางองค์เนี่ยนะแล้วก็ดูตามซอกตามอะไรนะ เขาเรียกกระแสทองอะกระแสทองคำเนี่ยเห็นไหมมันเหลืองมันไม่เหลืองธรรมดา เนี่ยมันเหลืองทองคำกันเขาเรียกกระแสทองคำเนี่ยเนี่ยทองคำเนี่ยกระแสทองคำเนี่ยนะ ผมก็ พอผมรู้ปั๊บ ผมก็ ซื้อมาองค์ละพันห้าจริงๆซื้อมาได้สิบองค์ไอ้เม้งผมไม่ได้ไปเองหรอก ไอ้เม้งลพบุรีเนี่ยเซียนเม้งเนี่ยเขาก็เอามาให้ผมทีละห้าองค์ห้าองค์ ผมก็เอามาถึงปุ๊บ ผมก็ขายเลยขายเป็นสนามนี่แหละ ขายสามพันห้า นะ สามพันห้า รุ่นแรกเอามาห้าองค์ผมขายสามพันห้าปั๊บ ก็ขายหมดพอรุ่นไอ้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเอามาให้ผมก็ซื้อมันอีกห้าองค์ขายห้าพัน คนก็ซื้อผมก็เอะใจว่าเฮ้ยมันชักจะยังไงกันแล้ว เสร็จแล้วความแตกครับ ความแตกแตกเพราะอะไรรู้ไหม แตกเพราะมีเซียนอยู่อีกคนหนึ่งผมอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยเพื่อนกันเลยบอกกำนันบงนี่แหละบอกให้เลยก็ได้ เขาก็รู้ รู้เขาก็ไปบุกไปบุกลังเลย พอไปบุกลังเนี่ยอ๋อผมผมก็ตามสิว่าทำไมมันมายังไงมายังไง อย่างนี้ฮะ หลังจากหลังจากหล่อตอนเก้าสิบหล่อระฆังไม่สำเร็จ เขาก็เอาเนื้อพวกนี้เนื้อระฆังเนี่ยเอามาเทรุ่นนี้มาเทอย่างนี้เลย มาเทพระรุ่นนี้เพราะว่าแบบมันมีอย่างนี้แล้ว ฮะ ไอ้องค์นี้เดี๋ยวผมจะพูดทีหลัง นะ มันมันพิมพ์เดียวกันหมด เขาก็มาหล่อก็เอาระฆังเนี่ยเอามาหล่อใหม่ บางคนเขาก็บอกเฮ้ยหล่อแล้วกว่าระฆังจะแห้งจะอะไรมันก็เป็นอาทิตย์ผมบอกว่าอย่าลืมนะครับสมัยก่อนนี่หลวงพ่อเดิมนั่งช้างไปเนี่ย เขาจะอยู่เนี่ยอยู่เป็นเดือนๆนะ เขาไม่ใช่อยู่ปลุกเสกวันสองวันแล้วเขาก็กลับสมัยนี้แล้วเขาก็หลวงพ่อเดิมเนี่ย หลวงไอ้ท่าน จะไปเรียนกับหลวงพ่อที หลวงพ่อทีที่ที่บ้านหมี่อ่ะ ท่านเป็นลูกศิษย์เลยแล้วก็ท่านเรียนวิธีทำกระตุดกระตุดหลวงพ่อทีเดี๋ยวนี้นะ อันหนึ่งเนี่ยประมาณห้าหกหมื่นนะ ถ้าของแท้ แล้วท่านหลวงพ่อเดิมเนี่ยไปเรียนมา เรียนทำ ลองคิดดูว่าท่านมาช่วยทำนี้ท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อทีก็อยู่ในบ้านหมี่เนี่ยพอหลังจากหล่อหลวงพ่อเดิมก็เลยมาหล่อรูปนี้พอพอหล่อมาแล้วเนี่ย พวกบางองค์เนี่ยนาคยังติดอยู่ข้างบนเลย นาคนะติดอยู่ก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันก็หล่อความร้อนมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ใช้สูบกันนะสมแล้วก็เหล็กมันก็หนาด้วยระฆังนะออกมาหล่อมาเนี่ย บางองค์เนี่ยผมหลานเอาไป ตรงเนี้ยเป็นก้อนทองคำแท้ๆเลยก้อนหนึ่งเลย เอาไปเทตรวจแล้วเขาบอกเนี่ยทองคำแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยถ้าจะดูตรงนี้นะเป็นกระแสเนี่ยกระแสทองคำเนี่ยผมไปให้ร้านช่างทองดูนะมันไม่ใช่กระแสทองเหลืองนะเป็นกระแสทองคำกระแสเงินกระแสอะไรเงี้ยนะ เขาก็มาหล่อ หล่อเสร็จ ก็องค์ที่สวย เขาก็เช่าไปสมัยก่อนนี่คงจะไม่เช่ากันเยอะก็จะเหลือ ผมว่าเหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดเก้าสิบกว่าองค์อะ เหลือมัคคทายกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เหลือหรือก็เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ ลูกของมัคคทายกก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เอาไปไว้ในยุ้งข้าว ประวัติเขาพอจะสืบรู้นะไปไว้ในยุ้งข้าวเลย พอยุ้งข้าวเสร็จเขาตวงข้าวอะไรอะไร บางองค์นี่ เป็นสนิมแดงสนิมเขียวแบบว่าโดนอะไรอะไรเนี่ยนะโดนฝนโดนอะไร ตอนหลัง หลาน ไม่รุ่นหลานเนี่ยเขาก็เอ๊ะเขียนคำว่าหลวงพ่อเดิมก็มาขายกันที่ ที่บ้านหมี่ไอ้ที่ลพบุรี เห็นไหมมันก็เลยเอามาขายผมมันเข้ามาองค์ละพันเองอะมาขายผมพันห้า ฮะ ไม่มีใครรู้ประวัติพวกนี้ไม่มีใครรู้ผมมีรู้เพราะว่าผมได้องค์นี้มา แต่ตอนนั้นเป็นยังหนังสือจม อันนี้หนังสือลอย เพราะอะไร
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์ โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
ไม่รุ่นหลานเนี่ยเขาก็เอ๊ะเขียนคำว่าหลวงพ่อเดิมก็มาขายกันที่ ที่บ้านหมี่ไอ้ที่ลพบุรี ไอ้เม้งก็เลยเอามาขายผมมันเข้ามาองค์ละพันเองอะมาขายผมพันห้า ฮะ ไม่มีใครรู้ประวัติพวกนี้ไม่มีใครรู้ผมมีรู้เพราะว่าผมได้องค์นี้มา แต่ตอนนั้นเป็นยังหนังสือจม อันนี้หนังสือลอย เพราะอะไร ผมเรียนช่างหล่อมาหนังสือจมเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยลอย คือทรายเนี่ยต้องลอยพอหล่อมามันถึงจม คราวนี้ลอยเนี่ยมันทำยาก เพราะลอยแล้วไอ้พวกทรายมันก็แตกบ้างอะไรบ้าง มีอยู่องค์หนึ่งผมไม่ได้เอาลงมาไม่มีชื่อเลยเพราะมันเสียหมดเขาก็เลยตะไบและเขียนคำว่าเขาใช้ตอกเอาคำว่าหลวงพ่อเดิมนะแสดงว่าออกมาเนี่ยต่อไป เขาก็เลยไม่ทำหนังสือจมเขาก็เลยทำหนังสือลอยหนังสือลอยเนี่ย พิมพ์มันนะพิมพ์ทรายมันนะเขาก็แกะเป็นคำว่าหลวงพ่อเดิมทำทำให้ลอยมาแล้วก็กดลงไปในทรายให้มันจม กดมันง่ายเนี่ยแล้วเวลาเทมันก็กลายเป็นหนังสือลอย แต่ถ้าทำหนังสือจมเนี่ยมันต้องทำลอยออกมาทรายเนี่ยทำลอยมาหลวงพ่อเดิมเล็กๆเนี่ยมันแตกหมดมันดีไม่กี่องค์ แต่จริงๆแล้วตอนหลังเนี่ยเขาจะเล่นหนังสือจมเพราะว่ามันหายากกว่าผมมีทั้งหนังสือจมหนังสือลอยทั้งไม่มีตัวหนังสือนะ แต่ผมก็คัดเอาไว้ เชื่อไหมตอนหลังเนี่ยพอผมโดนโดนเข้าไปหมดเนี่ย ผมก็ตกลงกันใหม่เขาก็ไปขาย อยู่ในสนามนครสวรรค์ผมก็ว่ามัน ผมต้องซื้อกลับมาอีกองค์ละแปดพัน เพราะว่าไอ้บงมันซื้อมันไปขายเขาห้าพันผมต้องไปซื้อมาแปดพัน นะ ปัจจุบันนี้องค์ละหมื่นสอง นะอันนี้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 เรื่องเรื่องหนึ่ง ผมมีทั้งหมดไป เป็นสิบสิบองค์ เพราะว่าผมกะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเลยนะเพราะว่ามันแน่นอน บางองค์นี่กระแสทองผมเอาไปจี้จี้ที่เขามีจี้นะจี้มีทอง นะ เสร็จแล้ว ก็เราต่อไปเลยว่า <coughs> ตอนนั้นเก้าสิบ หลวงพ่อเดิมก็จากหลังจากหลวงพ่อมันกล้วยแล้วก็นั่งช้างมาที่จันเสน มาที่จันเสน มาพักบ้านจันเสน พักบ้าน อันนี้มันมีหลักฐาน มันมีหลักฐานคือพักบ้าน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 เศรษฐีนะ อ่า พักพักพักบ้านไอ้นั่น รอระฆังเสร็จแล้วเอามามาที่จันเสน นะ มามาพักบ้านเศรษบ้านเศรษฐีคนหนึ่งนะผมขี้เกียจหาชื่อ อาจารย์เจริญเนี่ยปัจจุบันเนี้ยแกบอกตอนแกวัยรุ่นแกยังไปนั่งกราบเลย และเฮียเพ้งเนี่ย ยังไปเอาผ้าไปให้หลวงพ่อเดิมเหยียบเลย ถามว่าท่านมาจากไหนท่านกลับมาจากบ้านหมี่ บ้านหมี่มาจันเสนฉันเช้าบ้านหมี่มา มามาค่ำที่จันเสนมาฉันเพลปั๊บมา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 พักกลางคืนที่ที่บ้านหมี่ นะเพราะระยะทางมันแค่ยี่สิบกว่ากิโลแล้วนั่งช้างมาใช่ไหม พอฉันเช้าปุ๊บท่านก็มาฉันเพลที่บ้านหมี่ ไอ้บ้านฉันเช้าบ้านหมี่เสร็จมามาฉันเพลที่จันเสนและค้างคืนที่จันเสน พอค้างคืนที่จันเสนเสร็จแล้วคืนนั้นน่ะ อาจารย์เลินเนี่ยปัจจุบันนี้ยังอยู่เลยจะเจ็ดสิบกว่าเจ้าอาวาสวัดจันเสนเนี่ยท่านยังเล่าเลยเล่าให้ผมฟังบอกว่า ท่านยังไปกราบเลย ว่าท่านมาจากบ้านหมี่แต่ไม่รู้ว่ามาจากมามาทำไมนะตอนอายุเก้าสิบ เก้าสิบพศเก้าสิบกว่าเนี่ยนะท่านก็อายุเก้าสิบเฮียเพ้งเนี่ยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็บอกว่าท่านยังไปเอาผ้ามาให้เหยียบเลยแล้วท่านยังไปเช่าของอะไรอะไรมาแสดงว่าท่านอยู่บ้านหมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จากบ้านหมี่เนี่ย ท่านก็มา มาเช้า เช้าก็คงจะฉันเช้าจะเช้า มาเพลที่นี่มาเพลที่บ้านตลาดบนนี่ตะคีนี่ บ้านเศรษฐีคนหนึ่ง ตอนนี้ยังมียังยังอยู่ลูกชายเขา ผมไม่ได้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเฮียตู้นี่เนี่ยผมบอกก็ได้เป็นญาติญาติกันเนี่ย แกยังเป็นคนอุ้ม อุ้มหลวงพ่อลงมาจากช้างเลย แล้วแล้วแล้วถึงให้มีดให้มีดที่เล่าให้ฟังว่ามีดที่เนื้อคล้ายๆอัปปาก้าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งรูปหล่อทั้ง รอยเท้าท่านแล้วท่านยังบอกเลยว่าตอนนี้มาฉันแค่ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วนะคงจะไม่ได้มานั่นแหละท่านกลับมาจากจันเสน พอฉันเพลเสร็จท่านก็นั่งช้างต่อไปที่หนองสีนวลไปค้างคืนที่หนองสีนวลพอค้างคืนหนองสีนวลเสร็จฉันเช้าท่านก็กลับไปหนองโพ เพล ระยะทางนี้ผมตามระยะช่วงนั้นเก้าสิบเอาละ เส้นทางนั้นตัดนะเสร็จแล้ว เก้าสาม นี่ออกที่วัดอินทาราม เขายอมรับกัน เขามีจัดประกวดด้วย ผมไม่ได้เอาหนังสือประกวดมา เขาจัดประกวดกันวัดอินทรามเก้าสาม เป็นพิมพ์เดียวกันฮะ มีตำหนิเหมือนกันหมด ตำหนิเหมือนกันหมด นะตำหนิอะไรอะไรเหมือนกันหมดดินเหมือนกัน ตำหนิรอยแผลอะไรอะไรเหมือนกันหมด แต่ไม่เหมือนกันตรงไหนรู้ไหม วัดอินทรามเนี่ย พวกจีวรพวกอะไรโดนขัดมา ผมก็วิเคราะห์กันมาว่าทำไม วัดอินทรามสมัยก่อนยังไม่มีโรงหล่อนะ แต่ทำไมทำไมอยู่ๆมีมีมา ผมเข้าใจว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยคงจะให้กรรมการวัดอินทรามตอนอายุเก้าสิบสามเนี่ย นี่ออกเก้าสิบสามนะ นั่งรถไฟจากบ้านมีไอ้จากหนองโพ นะ ไปที่บ้านมี ไปเอาพระชุดนี้มา มาเสร็จแล้วมันไม่สวย พระพวกนี้หล่อไม่สวยเนี่ยหล่อเป็นแผลเนี่ยขอโทษเนี่ยเป็นแผลเนี่ยเป็นแผลเต็มหมดทุกองค์เลยจะเป็นแผลมั่งอะไรบ้าง เขาก็มาขัด เอามาแต่งไง มีรอยตะไบแต่งมั่งจีวรเนี่ยสังเกตนะจีวรเนี่ยเป็นรอยแต่งไอ้นี่ไม่แต่งมันจะคมไอ้นี่รอยแต่งพอแต่งเสร็จแล้วเขาก็ไปลมดำ นะเขาจะเลยเขาบอกว่าลมดำในวัดอินทาราม พระวัดอินทารามจะลมดำหมด นะ ผมมีอยู่องค์หนึ่งสององค์ ด้วยความสงสัยผมก็เลยขัดดู นะไปขัดข้างหลังดูว่าขัดไอ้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 ลมดำออก ไอ้แดงมันบอกเฮียนะบ้า ไปขัดมันก็กลายเป็นนั่นหมดกูบอกกูอยากจะขัดดู ขัดแล้วเนื้อเหมือนกันครับ ผมเนี่ยขัดดูข้างหลังเนื้อเหมือนกัน ผมเนี่ยเป็นคนชอบพิสูจน์อย่างเนื้อเนี่ยเหมือนกันเลย แสดงว่า เอามาจาก เอามาจากบ้านบ้านกล้วยหล่อระฆังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาวัดอินวัดอินก็เอามาขัดเอามาแต่งอะแต่งอะแต่งก็ต้องขัดอะไรให้เรียบร้อยถ้าจะดูนะดูจีวรเนี่ยพวกนี้เป็นรอยขัดไอ้นี่ไม่มีรอยขัดพวกนี้จะรอยขัดทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยพวกนี้จะสูงกว่าจะคมกว่า ขัดเสร็จแล้วก็มันก็ขัดแล้วมันก็เป็นรอยตะไบไม่สวยเขาก็เลยเป็นลมดำ เนี่ยเป็นลมดำเนี่ยองค์เนี้ยลมดำเขาเรียกลมดำก็เลยออกที่วัดอินทารามเก้าสามหลวงพ่อยังอยู่เขาก็เลยเขียนว่าเวลาประกวดก็ประกวดพระหลวงพ่อเดิมสี่นิ้ววัดอินทาราม แต่ถ้าส่งองค์นี้ไปเขาก็รับ เขาก็ถือเป็นวัดอินทาราม ก็กรรมการก็เลยขี้เกียจอธิบายว่าบ้านกล้วยแต่จริงๆแล้วออกที่วัดบ้านกล้วย พระชุดนี้จากบ้านกล้วยเกือบร้อยองค์ที่มีมีมีวนอยู่ในตลาดแต่ผมขอพูดให้เลยนะพวกที่จะเล่นนะ เล่นบ้านกล้วยดีกว่า เพราะทำไมรู้ไหมเพราะเห็นเนื้อ เห็นทองคำ ดูเนื้อเนื้อเก่ามีกระแสทองมีกระแสเงินซึ่ง ซึ่งพระปลอมเนี่ยเขาไม่ใส่ทองคำ เพราะมันแพง กระแสทองมันไม่ขึ้นไปให้ใครดูพวกเซียนมันมีกระแสทองเงี้ยแต่วัดอินทรามเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีปลอมครับแต่อนาคตมีแน่เพราะเขาลมดำ พอลมดำเสร็จเราไม่เห็นเนื้อ เนี่ยจะเห็นก็ข้างใน จะดูก็แค่แค่หน่อยๆนะเนี่ย เนี่ยมันไม่มันมันมันเนื้อเดียวกันอะไรกันเดียวกันนี่แหละผมจะบอกให้ถ้าจะเล่นนะเล่นวัดวัดบ้านกล้วยได้ดูเนื้อมากกว่า
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
แต่วัดอินทรามเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีปลอมครับแต่อนาคตมีแน่เพราะเขาลมดำ พอลมดำเสร็จเราไม่เห็นเนื้อ เนี่ยจะเห็นก็ข้างใน จะดูก็แค่แค่หน่อยๆนะเนี่ย เนี่ยมันไม่มันมันมันเนื้อเดียวกันอะไรกันเดียวกันนี่แหละผมจะบอกให้ถ้าจะเล่นนะเล่นวัดวัดบ้านกล้วยได้ดูเนื้อมากกว่า พอบ้านกล้วยเสร็จปุ๊บผมก็ ในจำนวนที่เกือบร้อยองค์เนี่ย มันก็มีองค์นี้ขึ้นมาองค์หนึ่งติดมาด้วย นะ ติดมาด้วย ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะพระชุดนี้มันมายังไง พระชุดนี้จริงๆแล้วมีที่หล่อที่วัด วัดหนองโพ คือเขาเอาพิมพ์วัดหนองโพเนี่ยไปไปไปเกาะไปแกะแบบ พอไปแกะแบบเสร็จปุ๊บมันก็จะเล็กกว่า องค์นี้ องค์นี้ขาวไอ้องค์นี้แดงองค์นี้ พอองค์นี้ปั๊บผมอะไรรู้ไหม ผมก็สงสัยอยู่ว่า นี่นี่นี่ นี่ตรงจุดตรงนี้ นี่ แล้วก็ จุดตรงนี้